ลีโอนอนลีโอนอน น้องหนอนนอนหลับ ลีโอก็นอน อย่าเฮ็ดเขาเด้อลูก
มันนอนหลับเลยอ่ะ
อืม อย่าเฮ็ดเขามันบาป ถ่าย
มัน
ถ่ายเสร็จก็เอาเขาไปเออ
มันขี้แตก
ก็เอาเขาไปปล่อย
เดี๋ยวจะพี่เบงนี่นะเบง
ครับ
เบงเร็วเลยเบงเบงเบง
เดี๋ยวเขาก็เป็นผีเสื้อแล้ว
ผีเสื้อเหรอ
ครับ อย่าจับนะ ลีโออย่าทำเขาลูก ลีโอประกบบอกว่าอย่าเฮ็ดเขา ตีเด้อเอามือออก